ทุกปี
นี่คุณคุณคิดอะไรกับซออาบ้างผมอยากรู้
แล้วคุณเป็นยังไงกับคุยอัน
ไม่ผมถามคุณก่อนเกี่ยวกับแบบว่าซออาคุณคิดอะไรบ้างถ้าผมคิดคือคุณคิดแบบจริงจังเลยใช่ไหมคุณคิดอยู่ผมรู้
เออคือซออาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ได้ได้เจอเขาครั้งแรกคือคอนเสิร์ต
กี่ครั้งแล้วกี่ครั้งแล้วเจอเนี่ย
<laughs> กี่ครั้งถามกี่ครั้งหมายถึงว่า
เจอ
สองครั้ง
สองครั้งแล้วเจอกันอีกทีวันไหน
ไม่รู้ได้ไงไม่ได้คุยแบบส่วนตัวไม่ได้แบบ private chat ขนาดนั้น
ไม่คุยส่วนตัวเลย อ๋อ
มันก็เป็นมันมันก็ดีถามว่ามันก็แบบมีทั้งเรื่องราวแบบว่าคนก็ moment แบบคนเขินคนตามอะไรอย่างเงี้ยมันเราแต่จริงๆเราเราก็ไม่เคยอยู่ในจุดแบบนี้นี่ออกว่าเราไม่ได้แบบคือ
เอาจริงๆพูดถึงพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ที่ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะไม่เคยคิดว่าชีวิตเนี้ยจะได้มามีเพื่อนต่างชาติที่แบบมาร่วมงานกัน
อืมอืมนึกออกเหมือนกัน
เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ย แปลกมากแล้วก็สนุกมีความสุขมากที่แบบได้เจอเพื่อนๆน้องๆน้องๆแบบว่าต่างชาติ
ไม่ชอบนะ นี่ถามว่าในมุมของผมนะผมอ่ะผมอ่ะไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าอู้เดี๋ยวให้ให้เกาหลีมาเอาเงินที่ไทยคือทุกคนอย่าคิดแบบนั้นทุกคนต้องคิดอย่างนี้ว่า
เรื่องนี้เราเราต้องพยายามย้ำหลายๆรอบอย่างที่ผมย้ำมาบางทีก็อาจจะมีบางคนนะเข้าใจผิดไปเหมารวมผมจะบอกว่าไม่ได้คือคือต้องบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันในหลายๆอย่างนะคือถ้าถ้าพูดกว้างๆก็คือว่าต้องดูกันไปในทุกๆคนอะไรเงี้ย อืม
ก็เอาในในมุมของความเป็นจริงขนาดเราเป็นคนไทยแท้ๆเราเราจะรู้สึกว่าเอ้ยบางทีภาษามันไม่ใช่ ปัญหาหลักของการสื่อสารที่จะรู้ว่าใครจริงใจหรือใครสนุกนะเว้ยอย่างเงี้ยผมผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมามีน้องชายที่มันน่ารักอะอย่างเงี้ย
อืม มานอนในห้องแบบนี้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันผมจะได้เห็นภาพนี้เหมือนกัน
เออผมแล้วผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเอยอย่างอย่างสมัยก่อนเวลาเรา ไปเที่ยวต่างๆเราก็จะได้เจอกับคนไทยกลุ่มดาราของเราแต่วันนี้พอมันได้มี
อืม
collab มันได้มีการสื่อสารกันเฮ้ย เราไปทานข้าวกับน้องๆที่เป็นคนเกาหลีแล้วมันรู้สึกเอ้ยมันมันก็มันก็ดีมันหนึ่งได้เรียนภาษาได้เจอความน่ารักของคน
อืม
อ่ากลุ่มใหม่ๆได้เห็นภาษาใหม่ๆโอ้ดี
อืมอืมอืม ดีเป็นอะไรที่ ที่น่ารักน่ารักมากๆเลย
แล้วแล้วยังไงคุณกับ คุยอันสรุปมันมีตอนแรกคืออันนี้อย่าเพิ่งตอบก็ได้
ตอ อ๋อตอก็เป็นตออาก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ที่แบบผมได้เจอตั้งแต่ตอนแรกๆก็ได้เจอน้องมาอยู่ที่ไทยก็นานหน่อยก็เบิ้ลดูแลก็น่ารักดี
ตอนแรก
อยู่ยาวเลยนี่ใช่ไหมอืม
ยาวเลยมึงกลับเกาหลี
กลับแล้วเหรอ
มึงตอบกูด้วยดิ
<laughs> อ่า
ไม่
เออ
แล้วคุณกับคุณกับคุยอันเป็นไงแบบว่าได้ได้แบบคุยได้อะไรอย่างเงี้ยได้ตั้งหลังมาตอนแรกก็มีคนเชียร์ให้ไลฟ์คู่กันแต่พอได้ไลฟ์จริงๆจังๆแล้วเขาเป็นไงบ้าง
ผมดูอยู่ที่ว่าแบบว่าวันนั้นซออาใส่ชุดแดงเต้นอ่าผมก็ดู ดูคุณน่ารักนะคุณ take care น้องๆทุกคนน้องๆผมอีกหลายคนน่ารักมากๆเนี่ยคุณอย่างภาพที่ผมเห็นโอ้ไซไปนอนในห้องคุณเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะผมจะได้เห็นเป็นอะไรที่แบบมิตรภาพที่น่ารัก
สรุปคือคือตอบอยู่คนเดียว
กล้องห้วยไร่ อืมน่ารักดีน่ารักดี
ก็หวังว่าคุณจะดีขึ้นทุกเรื่องนะ
แล้วแล้วแล้วของคุณไซตามะนี่คือ อยากผมอยากเห็นภาพอะอยากเห็นมันเล่นหนัง
อืม
เมื่อไหร่
ก็หลวงพี่เท่งห้าไง เล่นหลวงพี่เท่ง
หวัง
โกนหัวเรียบร้อยแล้ว
อืม เออมันโกนอยู่แล้วนะ <laughs> ได้โกนอีกยาวยาว
สรุปยังไงสรุปคือจะไม่ตอบแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆผักบุ้งหลงเหลงอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อย่ามาทางบิดนะนะกล้องไม่ไล่ทำแล้ว กูคิดไว้แล้ว คิดไว้แล้วไอ้ชาลีมึงไม่ใช่คนดี กลายเป็นกูตอบอยู่คนเดียว มึงกูไม่น่ารับสายมึงตั้งแต่แรกเลย โทรมาทำไมวะโทรมาแค่เนี้ย มึงโทร โทรมาหลอกถามกูเนี่ยนะ มันไม่ใช่คนดีหรอกทุกคนผมบอกเลยแน็กอะ มันไม่ใช่คนดีหรอกมันก็เหมือนเดิม มันมาจากข้างใน มันก็ ทำท่าเก๊กลงเก๊กหล่อพอมีแฟนคลับเยอะเก๊กหล่อมีคน ทำท่าเอาคนสองหมื่นคนมาหลอกถามกูคนเดียว อ่ะมาแล้วแอดมินกูมาแล้ว <laughs> นี่ร่วมบริจาคครับกสิกรหนึ่งนี่มาแล้วแอดมินกู เดี๋ยวมึงเจอชาลีให้กูเจอตัวจริงนะทำกับกูแบบนี้ใช่ไหม ได้ กูจะไม่เคารพมึงแหละกูจะไม่เรียกมึงพี่ด้วย ทำกับกูแบบนี้มาทุกคน กลับมาบุญเลยกับผ้าป่าบานผ้าป่า